สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 14 plus นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวเครื่องคือสภาพมือหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ติดฟิล์มด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ฟิล์มด้านหลังนี่ติดมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ ฟิล์มด้านหลังติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ดูกล้องเครื่องนะครับ เครื่องไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผม ซื้อมาไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผม นี่นะ สวยๆกันเลยทีเดียว อ่ะ มาดูรอบๆเครื่องกันนะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ น่าใช้มากเลยนะฮะ เนี่ย กล้องเกิงคมชัดสดใสครับ เครื่องแทบไม่ได้ใช้งาน ไม่ใช่ไม่ได้ใช้งาน ไม่ได้ใช้งานเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ สุขภาพแบตต้อง 100% เต็มแล้วนะครับ เครื่องไม่กี่วันเองนะครับผม อ่ะ ปรับแสงหน้าจอนะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ ทูโทนทำงานได้ปกตินะครับ เครื่องใหม่มากนะครับ บอกเลยครับ เครื่องใหม่มากๆนะฮะ โอเคนะครับ แสงประมาณนี้แล้วกันเนาะ สว่างกำลังดี โอเค มาดูที่ตัวเครื่องสเปคเครื่องกันนะครับ เป็น iPhone 14 plus นะครับผม ความจุนะฮะ 256 GB นะครับผม ไม่ได้จำกัดการใช้งานของซิมนะครับ ท่านใช้เครือข่ายอะไรอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็มาเช็คกันที่ เสียงครับ มาฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ นะฮะ นี่นะฮะ โอเค มาเทสกล้องถ่ายรูปกันนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห ภาพชัดมาก โฟกัสแสงได้ปกติเลยนะครับ นี่นะฮะ ซูมย่อขยายนะครับ โห ชัดกว่าของจริงอีก นะครับ อ่ะ ลองถ่ายเลยครับ ฟึบ นี่ฮะ รูปที่ได้ก็คมชัดกันขนาดนี้เลยอ่ะ ชัดมากนะครับ บอกเลย โอเค ต่อไปเป็นกล้องหน้านะครับ หรือกล้องเซลฟี่นะครับ นี่นะฮะ ชึบ นี่นะฮะ ถ่ายมาได้ก็จะคมชัดกันเบอร์นี้ นี่ขนาดกล้องหน้าเนี่ย นะฮะ ขนาดกล้องหน้านะครับ โอ้โห ชัดสุดๆไปเลย หน้าจอใหญ่สะใจเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ เรียกว่ามากันครบกล่องใหม่ๆ กริบๆกันเลยทีเดียวนะครับ หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้ หรือไม่หาก็จัดไปครับ ตัวนี้สวยๆเลย สภาพมันคือมือหนึ่งนะครับ เครื่องไม่กี่วันเองนะครับ อุปกรณ์ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผมนี่ฮะ ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยมาดูหลังกล่องกันนะครับ iPhone นะครับ 14 plus นะครับ สีบลูนะครับ 256 GB นะครับผม ดูวันปีผลิตนะครับ จะรู้ว่าใหม่แค่ไหน อ่ะ ดูเอาแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ